ถ้าจะพูดถึงเรื่องของ การหมุนเวียนในสัตว์มีกระดูกสันหลังในที่นี้ขอเริ่มต้นที่ปลาก่อนแล้วกัน ปลาจะมีหัวใจ2ห้องโดยห้องที่รับเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำก็คือห้องเอเทรียม ห้องที่ส่งเลือดก็คือห้องเวนทริเคิล เมื่อเกิดการฟอกเลือดที่เหงือกแล้ว เลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงเหล่านี้ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยจะสังเกตได้ว่าเลือดที่ผ่านเข้าออกจากหัวใจเนี่ยจะเป็นเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำเท่านั้น ซึ่งจะผ่านเข้าออกเพียงแค่1ครั้งต่อรอบเราเรียกว่า Single Circulation กลุ่มต่อมาคือพวก amphibian กลุ่มนี้จะมีหัวใจ3ห้องโดยห้องที่รับเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำก็คือห้อง right atrium ส่งเลือดต่อมายังห้อง ventricle แล้วส่งเลือดไปฟอกต่อที่ปอด เมื่อเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูง มันจะไหลเข้ากลับหัวใจอีกครั้งหนึ่งที่ห้อง left atrium จากนั้นก็จะส่งต่อมายังห้อง ventricle เป็นเหตุผลที่ทำให้เลือด ปนกัน เลือดที่ปนกันนี้ก็จะไหลออกจากหัวใจเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โน้ตไว้นิดหนึ่งว่าถ้าเกิดเป็นลูกอ๊อดตัวอ่อนของกบเนี่ยจะมีการใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งถ้าหากว่าเรานับไปนับมาจะเห็นได้ว่าเลือดมีการเข้าและออกจากหัวใจ2ครั้งใน1รอบ เราจะเรียกว่า double circulation ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่อจากนี้เป็น double circulation ทั้งหมด กลุ่มต่อมาคือกลุ่มของพวก reptile กลุ่มนี้เนี่ยจะมีหัวใจเป็น4ห้องไม่สมบูรณ์เพราะเนื่องจากห้อง ventricle เนี่ย มันยังเป็นผนังกั้นแบบไม่สมบูรณ์อยู่ แน่นอนว่า เลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำจะเข้าสู่หัวใจห้อง right atrium แล้วก็ส่งต่อมาที่ห้อง right ventricle จากนั้นก็จะนำเลือดเนี่ยไปฟอกที่ปอด เลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงจะไหลเข้ากลับหัวใจอีกครั้งหนึ่ง ที่ห้อง left atrium แล้วก็ส่งต่อมายังห้อง left ventricle ความที่ผนังมันกั้นไม่สนิทนี้ทำให้เลือดเกิดการปนกันแต่ต้องยอมรับว่าปนกันน้อยกว่าในกลุ่ม amphibian จากนั้นห้อง left ventricle ก็จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กลุ่มต่อมาจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีหัวใจ4ห้องสมบูรณ์ได้แก่พวกสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแล้วก็กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นกลุ่มเฉพาะจระเข้เท่านั้น สำหรับกลุ่มนี้จะมีหัวใจเป็น4ห้องสมบูรณ์โดย ผนังกั้นห้องหัวใจแต่ละห้องเนี่ยจะกั้นกันชัดเจนทำให้ประสิทธิภาพการลำเลียงแก๊สออกซิเจนเนี่ยมันดีที่สุดเลย เริ่มต้นจากเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำ จากอวัยวะที่อยู่เหนือขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นแขนเช่นศีรษะพวกนี้อยู่สูงกว่าหัวใจ มันจะมากับหลอดเลือดที่ชื่อว่า superior vena cava ขณะที่ถ้าเป็นอวัยวะที่อยู่ข้างใต้หัวใจ เช่นท้อง เช่นขาเนี่ย มันจะอาศัยหลอดเลือดที่ชื่อว่า inferior vena cava นำเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำเหล่านี้เข้าสู่หัวใจห้อง right atrium จากนั้นจะผ่านลิ้นที่ชื่อว่า tricuspid มาที่ห้อง right ventricle ห้อง right ventricle เกิดการหดตัวปั๊มเลือดสวนทิศแรงโน้มถ่วงโลก ไปยังหลอดเลือดที่ชื่อว่า pulmonary artery เพื่อที่จะหมายมั่นว่าเอาเลือดออกจากหัวใจไปฟอกที่ปอด แต่เนื่องจากมันสวนทิศแรงโน้มถ่วงโลกเลยไม่อยากให้เลือดเนี่ยมันไหลย้อนกลับตกลงมา เราเลยต้องมีลิ้นกั้นในหลอดเลือดอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า pulmonary semilunar valve เมื่อเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สจนออกซิเจนสูงแล้วเนี่ยจะนำเลือดกลับเข้ามาที่หัวใจอีกครั้งหนึ่ง ผ่านหลอดเลือดที่ชื่อว่า pulmonary vein เข้าสู่หัวใจห้อง left atrium left atrium ส่งเลือดมาที่ห้อง left ventricle โดยผ่านลิ้นที่ชื่อว่า bicuspid หรือ mitral valve หัวใจห้องล่างซ้ายตรงนี้จะเกิดการปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยสวนทิศแรงโน้มถ่วงโลกอีกแล้ว ไปยังหลอดเลือดที่ชื่อว่า aorta ทีนี้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดมันไหลย้อนกลับตกลงมาเลยต้องมีลิ้นที่เรียกว่า aortic semilunar valve สรุปนะ ตรงเนี้ยมันจะเริ่มมีชื่อของห้องหัวใจ ชื่อของหลอดเลือด ชื่อของลิ้นกั้น ดังนั้นในที่นี้จะขอมาเคลียร์ชื่อของห้องหัวใจกับชื่อของหลอดเลือด ถ้าเป็น atrium เนี่ยจะเป็นห้องรับเลือด จะมีซ้ายขวาหรือจะมีแค่ atrium เดียวก็แล้วแต่เถอะ ให้ดูไว้ว่าคือห้องที่ใช้รองรับเลือดที่เข้ามา ส่วน ventricle คือห้องส่งเลือด หมายความว่าถ้าเกิดมันปั๊มเนี่ย มันจะส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆ พูดง่ายๆคือต้องออกจากหัวใจ ต่อมาจะเป็นชื่อเส้นเลือด ชื่อเส้นเลือดที่มีตัว A อยู่ในชื่อ ส่วนใหญ่แล้วเส้นเลือดพวกนี้จะนำเลือดออกจากหัวใจทั้งหมดเลยนะ เช่น aorta เป็นชื่อเส้นเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ pulmonary artery เป็นเส้นเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ อย่างนี้เป็นต้น กับเส้นเลือดที่มีตัว V อยู่ในชื่อเส้นเลือดนั้น จะเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดเข้าสู่หัวใจ เช่น เวนาคาวา นำเลือดเข้าสู่หัวใจ หรือจะเป็น pulmonary vein นำเลือดเข้าสู่หัวใจ อย่างนี้เป็นต้น โอเค กล่าวโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำเนี่ยจาก superior vena cava กับ inferior vena cava จะเข้าสู่หัวใจห้อง right atrium โดยผ่าน tricuspid valve ลงมาที่ right ventricle จากนั้น right ventricle จะส่งเลือดผ่าน pulmonary artery ไปฟอกที่ปอด เลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงจากปอดจะไหลเข้าสู่หัวใจห้อง left atrium โดยใช้ pulmonary vein แล้วก็มี pulmonary semilunar valve ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ เลือดจาก left atrium จะไหลเข้าสู่ left ventricle โดยมี bicuspid หรือ mitral valve ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ เลือดจาก left ventricle จะผ่านเข้าสู่ aorta เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยจะมี aortic semilunar valve ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ Biosviking.